เคยไปเยี่ยมคนไข้ที่ได้รับหัวใจใหม่ไหมครับ
คือ เชื่อไหมว่าไปกินน้ำเต้าหู้
อืมอืม
ที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ครับ
จังหวัดระนอง
อืม
ตอนกลางคืน
อืม
อยู่ดีๆไอ้แม่ค้าที่ตัก ลูกเดือยกับน้ำเต้าหู้เนี่ยมาบอกน้าเป็นแม่ของ
อืม
คนที่คุณมาเอาหัวใจโอ้ยเรากอดเลยแล้วก็แบบ แบบฟังแล้วโอ้โหโอ้ยมันรู้สึกดีอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ผูกพันกันคือยูไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าถ้าเกิดยูมีเคสแบบนี้นะ
นะก็มีจังหวัดนั้นมี
ตีสามตีสี่ตีหกกี่โมงก็แล้วแต่
โทรมาได้เลย
โทรมาได้เลยรู้สึกเออมีคุณค่าเหมือนกันไว้เรา
อืม กิจกรรมหนึ่งที่คุณอนุทิน ทำเป็นประจำแล้วก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมผมสนใจมากก็คือเรื่องการขับเครื่องบิน
ชอบความเร็วนะครับชอบอะไรที่มันมีความผาดโผน
อืม
เล็กน้อยตอนโตแล้วก็ มารู้จักเพื่อนที่ขับเครื่องบิน
อืม
ก็เห็นเขามีความสุข
อืม
เป็นอิสระไปไหนมาไหนสะดวกก็เลยไปเรียนแต่เมื่อเรามาศึกษามาเรียนแล้วเราก็รู้ว่าเออจริงใช่
อืม อืม อืม
พาหนะที่ปลอดภัยที่สุด
อืมอืม
อย่างหนึ่ง ขออย่างเดียว อย่าออกนอกเกม
อ
มันมันมันมาใช้กับชีวิตประจำวันได้หมดเลย
ื ม อืมอืมอืม
ต้อง concentrate ต้องโฟกัสขึ้นไปเครื่องบินแล้วเหมือนนั่งสมาธิ
อืม
มันก็แปลกไงธรรมชาตินี่
อืม เพราะ อืม
ช่วยเราเยอะเลยนะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกมันเสี่ยงมาก
อืม
มันพลาดไม่ได้
อืม
เราจะโฟกัส
อืม
เมื่อเราโฟกัสอะไรบางอย่างมันก็คือการใช้สมาธิ
อืม
มันลงจากเครื่องบินมาเราจะโล่ง
อื
แล้วสิ่งที่มันคาหัวอยู่ตอนขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยมันจะหาย
ม
เพราะฉะนั้น
อืม
ที่คนบอกว่าเอ๊ะทำไมผมยิ้มทั้งวันทำไมผมรู้สึกผมไม่มีอะไรที่รู้สึกมันเป็นสิ่งซีเรียสจริงๆมีแต่ว่ามันมีที่ที่ระบายออก
อืม ครับ ปล่อยออก ครับ
นะครับ
อ๋อครับเครื่องบินนี้จะให้ความรู้สึกนั้นเลยเหมือนนั่งสมาธิเลย
ฮะเพราะว่าต้องคิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะคิดว่า
อืม
ทำยังไงให้ เรากับเครื่องบินเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าจนถึงที่หมายปลายทางของเรา
ลง อืม
พอเราบินมาก
ครับ
ๆมันก็จะเริ่ม เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
อืม
What if ตลอดเราก็จะไม่
อืม
extreme เกินไป
มีนักธุรกิจคนหนึ่งที่เขาขับเครื่องบินเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้จากการขับเครื่องบินก็คือว่าการมองในมุมสูงที่มองแบบภาพกว้างที่เขาเอานำมาใช้ได้
ก็ใช่ไงก็ต้องมองไงให้ให้เรามีชีวิตรอดไง
เออ
มองมุมสูงว่าตรงนี้
เออ
ภูเขานะ
ครับ
อย่าเลี้ยวซ้ายนะ
อืม
นะถ้ามันเกิดเครื่องดับตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราผ่านมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้ มันเป็นลานตากมันยาวเป็นกิโลเลยนะ
อืม อืม
พอไหวนะ
อืม
ตรงนี้ ทางหลวง
อื
สายนี้
ม
เส้นนี้รถเพียบเลยเส้นนี้ไม่มีรถเลย
อืมแต่แต่การขับเครื่องบินเนี่ยทำให้คุณอนุทินมี มีกิจกรรมทำบุญรูปแบบหนึ่ง ที่คนรู้จักกันเรื่องของหัวใจติดปีกมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ่า มัน หนึ่งต้องมีเพื่อนเป็นหมอก่อน
อ่า
มีวันหนึ่งเขาเกิดกรณีฉุกเฉินเขาโทรหาผมเลย
อืม
ตอนดึกๆ
ครับ
ไปอุดร
อืม
ไม่มีไฟล์แล้ว
อืมโทรโทรมาโทรมาว่างไงบ้างครับ
ว่าวันนี้มันมีผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่งประสบอุบัติเหตุ
ครับ
สมองตายแล้ว
อืม
เจรจากับญาติแล้วญาติยอมให้อวัยวะหัวใจมีเวลาอยู่สี่ชั่วโมงผู้เคราะห์ร้ายรายนี้อายุยังไม่มากหัวใจแข็งแรง
ครับ
มีผู้ป่วยที่กำลังรอ เปลี่ยนหัวใจอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาวันที่ยี่สิบสี่ธันวา
อืม
ปีห้าเจ็ด
อืม โอ้โหจำเวลาได้
ครั้งแรก พอเขาโทรมาเขาอธิบายเขาเขาไม่ต้องอธิบายจบหรอก
อืม
ผมก็บอกโอ้ยไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ดอนเมือง
โอเค อืม
กี่โมงอ่าเขาบอกสี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มก็ไปดอนเมือง
อืม ปึ๊บ
ก็ take off ไปอุดรคือ you ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าถ้าเกิด you มีเคสแบบนี้นะ
นะก็มีจังหวัดนั้นมี
ตีสามตีสี่ตีหกกี่โมงก็แล้วแต่
โทรมาได้เลย
โทรมาได้เลยก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็นรู้สึกเออมีคุณค่าเหมือนกันไว้เรา
อืม
เห็นเห็นเลยตรงนั้น มันก็เลยเลยเลยเป็นสิ่งที่ผมก็ทำกับคุณหมอเขาสองคนมาตลอด
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้องประมาณหกสิบเจ็ดสิบเคสใช่ไหม
ผมได้ไปประมาณหกสิบเคส
อืม
หกสิบ หกสิบเที่ยว
เคยไปเยี่ยมคนไข้ที่ได้รับหัวใจใหม่ไหมครับ
คือ เชื่อไหมว่า ไปกินน้ำเต้าหู้
อืมอืม
ที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ครับ
จังหวัดระนอง
อืม
ตอนกลางคืน
อืม
อยู่ดีๆไอ้แม่ค้าที่ตัก ลูกเดือยกับน้ำเต้าหู้เนี่ยมาบอกน้าเป็นแม่ของ
อืม
คนที่คุณมาเอาหัวใจ
อ๋อ
โอ้ยเรากอดเลยแล้วก็แบบ แบบฟังแล้วโอ้โหโอ้ยมันรู้สึกดีอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ผูกพันกันตอนนี้เวลาไประนองก็ต้องไป
ไปหาที่นี่
ทำอาหารต้องไปกินน้ำเต้าหู้
ผม ผมจำได้ว่าท่านโพสต์อันเนี้ยที่บอกว่าร่างกายหลานไม่อยู่ชีวิตไม่อยู่แล้วแต่หัวใจของหลานยังคงอยู่ใน
ใช่ใช่ ใช่ ยังอยู่ที่
ที่อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าหลายๆครั้งก็ ทางสภากาชาดไทยเขาก็จะเอาคนที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายหัวใจเนี่ย
ครับ
มาพบกันสักปีสองปีครั้งหนึ่งเลย
อืม ครับ
บางทีเขาก็เชิญผมไป
อืม
ผมก็บอกว่าไม่ไปเดี๋ยวร้องไห้
<laughs> คุณอนุทินอยากจะบอกบอกคนที่คุณอนุทินช่วยชีวิตมาทั้งหมดว่าไงบ้าง มีอะไรอยากบอกครับ
ก็ ก็ดีใจที่เขามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่อย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณผมผมไม่เป็นหนี้บุญคุณเขา ก็ทำให้ผมมีความสุข
ขอบคุณมากครับคุณอนุทินครับ